สวัสดีค่ะ สวัสดี เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ คนค่ะ ขอตอนนี้อยู่กับ Mama Noon Story US นะจ๊ะ วันนี้หนึ่งก็จะ ขอเล่าให้ฟังแบบเพื่อนกันเอง ในแบบด้วยประสบการณ์ของตัวเองที่สัมผัสอยู่กับ ก็พูดง่ายๆเราก็แต่งงานเนาะเราก็เป็นคนหนึ่งที่มีสามีฝรั่ง นะจ๊ะก็อยากจะแชร์อยากจะเล่าให้กับเพื่อนๆทุกคน ได้รับฟังได้รับรู้เผื่อจะเป็นประโยชน์นะคะเนาะก็ วันนี้อยากจะมาฝากถึงสาวๆไทยเราที่ตอนนี้ยังอยู่ที่บ้านเราเนาะจ๊ะยังแบบว่ายังไม่ได้แต่งงานอะ ยัง คบหรือดูใจอยู่กับแฟนฝรั่งก็แม่หนึ่งอยากจะมาพูด ใน3ข้อ เอา3ข้อง่ายๆ3ข้อง่ายๆย่อยๆเอาแบบเข้าใจง่ายแล้วก็ ได้ผล หรือไม่ได้ผลยังไงก็อยู่ที่ การตัดสินใจของเรา มันก็การพิจารณาของตัวเราเองของแต่ละบุคคลเองเนาะจ๊ะตรงนี้นะจ๊ะก็ อย่าแต่งงานเด็ดขาด ถ้าฝรั่งเป็นแบบนี้ เป็นแบบ3ข้อนี้ อย่าแต่งงานเด็ดขาด ข้อ1โกหก ถ้าคุณจับได้ว่าเขาโกหก คุณยังคบกันอยู่แค่คุณยังคบกันอยู่ออกครบไปแล้วครบ รอเรือเริ่มมาแล้วถ้าคุณยังคบกันอยู่ ยังไม่ได้แต่งงานแต่เขาโกหกคุณคุณจับได้ว่าเขาโกหกคุณ เลิกเลยจ้ะ เพราะว่าอะไรขนาดแค่คบกันขนาดแค่คบกัน เขายังโกหกคุณ แล้วถ้าแต่งงานอยู่ด้วยกันไปแล้วคุณเข้าใจไหมคำว่าแต่งงานมันคือผูกมั่นเป็นคู่เรียบร้อยแล้วอะ อยู่ด้วยกันเรียบร้อยแล้ว ถ้าแค่แต่งงานมันยังไม่ได้เป็นคู่กันยังไม่ได้อยู่ด้วยกันทุกๆวันทุกๆวินาทียังไม่รู้จักนิสัยใจคอมันเขายังโกหกคุณแล้วถ้าแต่งงานล่ะ มันจะขนาดไหน เพราะว่า นี่คือโดยตรงของแม่หนึ่งอีกแล้วเดี๋ยวจะหาว่าคุยไม่ได้คุยแต่อยากจะให้เป็นตัวอย่างไม่ได้คุยจริงๆเมื่อก่อนสามี เมื่อก่อนสามีแม่หนึ่งที่คบกันที่รู้จักกันไม่เคยโกหกนะ ไม่เคยโกหก จนเราแต่งงานกันมาอยู่ด้วยกันจับได้ว่าโกหกครั้งหนึ่ง จับได้ว่าโกหกครั้งหนึ่ง แล้วก็โอเคเพราะว่าแต่งงานแล้วเราทำใจลำบาก มันจะตัดสินใจลำบากเราแต่งงานกันแล้วเรามีลูกด้วยกันแล้ว ก็เลยอ่ะ ไม่เป็นไรนะไม่หนักหนาสาหัส ก็บอกเขา ว่าอย่าโกหกฉันอีกนะ เขาก็ ไม่โกหกโกหกภาษาบ้านเราก็ครับครับ แต่จับได้อีกว่าโกหก แล้วโกหกโกหกมาเรื่อยๆทุกคนพอเราจับได้ มันจะเป็นอย่างนี้ คนโกหก ครั้งหนึ่งแล้วมันจะมีครั้งสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งห้าครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้ ถ้าจับได้ว่าเขาโกหกตอนที่เป็นแฟนเลิกคบ จบ ข้อที่สอง เรื่องเงิน เรื่องเงินเรื่องใหญ่จ้าอย่าคิดว่า เรื่องเงินไม่สำคัญ เพราะเมื่อก่อนแม่หนึ่งคิดอย่างนั้นเช่นกัน โอ้รู้สึกจะเอาตัวเองเป็น แต่ว่า แม่หนึ่งคือสัมผัสจริงก็เลยอยากจะมาแชร์ตรงนี้ขอให้ทุกคนเข้าใจนะคะ เรื่องเงิน อย่าคิดว่าไม่สำคัญ ไม่มีเงินจบ ทุกอย่างเพราะทุกวันนี้คุณต้องเงิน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 ค่านั่นค่านี่ค่า แม้กระทั่งตัวคุณเอง คุณก็ต้องใช้เงิน พอคุณแต่งงานไปคุณอย่าลืมมันไม่ใช่แค่สองคนที่ใช้เงินมันจะมีลูกเอ่ย ค่านั่นค่านี่ คุณอาจจะคิดว่าคุณอดได้ คุณอด โอ้ฉันไม่ซื้อของแพงก็ได้อ่ะไม่เป็นไรโอ้ฉันไม่กินของแพงก็ได้ไม่เป็นไรกินของถูก อย่างงุ้นอย่างนี้ฉันอดออมไม่มีตังเราช่วยกัน แต่พอคุณมีลูกความรับผิดชอบคุณมันมาเป็น2 เท่า3 เท่า โอ้คุณไม่อยากได้คุณสามารถควบคุมอารมณ์ของคุณได้คุณไม่ซื้อ ของที่มันไม่จำเป็น แต่ลูกคุณล่ะ ถ้าเขาอยากได้ แล้วคุณเป็นแม่เป็น คุณจะรู้สึกยังไง อย่างที่มาม่าหนูบอกคุณหิว คุณอดได้แต่ลูกคุณอดไม่ได้ เพราะว่าอะไร อ่ะตัวอย่างแม่หนึ่งนี่คือเรื่องจริงอยากจะแชร์ เพราะว่าก่อนที่แม่หนึ่งคบกับสามีของแม่หนึ่ง เขาเคยบอกแม่หนึ่งว่าเขาเอาเขียนเป็นอีเมลตอนนั้นเราติดต่ออีเมลใช้อีเมลเขาบอกว่า ฉันน่ะ ไม่มีเงินถุงเงินถังนะคือไม่รวยอ่ะบอกให้พูดง่ายๆบอกง่ายๆบ่รวย เป็นคนทำมาหากินทุกวันเหมือนทุกคนทั่วๆไป แม่หนึ่งก็ด้วยตอนนั้นที่รู้สึกว่าโอเคกับสามีเรา ในตอนนั้นกับแฟนเรานะ ก็เลยบอกเขาไปว่าเราก็ตอบไปว่าไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าฉันเชื่อว่าทุกคนอะถ้าเรามีงานทำถ้าเราขยันทำมาหากินถ้าเราสองคนทำงานช่วยกันแล้วมันต้องมีสิสักวันหนึ่งแม่หนึ่งพูดอย่างนั้นกับแฟน จำได้เลยพูดอย่างนั้นกับเขาตอบอีเมลไปอย่างนั้นกับเขา แต่ทุกคนรู้ไหม ว่ามันก็ใช่เราสามารถช่วยกันทำมาหากินได้แต่คุณอย่าลืมว่าเรื่องอนาคตคือเรื่องของอนาคตคุณไม่รู้ว่าอนาคตจะเจออะไรบ้าง ปัญหาต่างๆหรือ อะไรก็แล้วแต่ที่มันมาทำให้แพลนของคุณต้องผิดพลาดนั่นก็คือ เงิน สามารถเลิกกันได้คุณ ทะเลาะกันได้เพราะว่าเงิน ไอ้หน้าเงินนี่แหละ มันทำให้ชีวิตคู่หลายๆคู่ต้องเลิกลากันไปเพราะว่าไอ้หน้าเงินนี่แหละ ก็ยังไงที่ฝากไว้ก็คือ ก็ให้ดูฐานะแฟนของคุณให้ดีซะก่อนนะคะก็ยังไงคุณเป็นคนที่ได้ผลประโยชน์เพราะหากเขามีฐานะหน่อยคุณก็จะได้ไม่ต้องลำบากมากใช่ไหม คุณจะต้องมาไม่ต้องมาทุกข์ทนอะไรเจอปัญหาอะไรต่างๆนานาเพราะว่าทุกอย่างมันต้องใช้เงินค่ะ ข้อ 3ก็คือ ไอ้นี่ขออาจจะแบบ ไม่รู้นะทุกคนอาจจะคิดต่างกับแม่หนึ่ง ข้อ 3เรื่องบนเตียง เรื่องบนเตียง อย่าคิดว่าไม่สำคัญนะ คุณรู้อยู่อะ คุณต้องการอะไรพอปิดไฟอะ อย่าคิดว่ามันไม่สำคัญ เรื่องแบบนี้ นะคะก็ เพราะว่าอะไร ก็ตัวเองอีกนี่แหละ ก็ตัวเองอีกนี่แหละไอ้เรื่องแบบนี้ ก็ ตัวเองแต่จะไม่เล่าว่าคือยังไง ขนาดเอาเป็นอย่างนี้แล้วกันแม่หนึ่งจะบอกแค่ว่า ไม่ให้เราไม่ให้สามี สามีบอกเลิกไล่ออกจากบ้านเลยคืนนั้นน่ะ จริงๆไล่เราออกจากบ้านเลยคืนนั้นเพราะว่าไอ้เรื่องบนเตียงนี่แหละไอ้เรื่องเซ็กนี่แหละ เราไม่ให้เขา ถ้าคนที่แบบ มันจัด แต่คุณรู้ตัวคุณอ่ะในช่วงคบเป็นแฟนคุณอาจจะ แหมโลกทุกวันนี้แล้วเนาะอย่าบอกว่าฉันไม่เคยมีมัน ไม่เคยมีมันก็อาจจะมีแต่แม่หนึ่งว่ามันยังน้อยเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะอยู่ด้วยกันก่อนเนาะอยู่ด้วยกันแล้วค่อยมาแต่งหรือไม่แต่งเลยก็อยู่ด้วยกันก็ จนตายจากกันไปก็ไม่มีปัญหา มันก็แล้วแต่ชีวิตคู่ มันเนื้อคู่กันมันก็อยู่จนตายอ่ะ แล้วคนที่มันศีลเสมอกันนะที่เขา บอกศีลเสมอกันมันก็อยู่ด้วยกันไปจนตายคุณก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่ามันไม่เสมอกันแหละถ้าเขาต้องการมาก ถ้าเขาต้องการมาก แม่หนึ่งคิดว่า ถอยออกมาก่อนปะ ถอยออกมา รู้จักตัวเองหน่อยว่าตัวเองต้องการอย่างนั้นไหม ว่าตัวเองไหวไหมถ้าคุณไม่ไหวก็ถอยค่ะเพราะว่าอะไรเพราะคนที่ เรื่องบนเตียงจัดมันจะทำให้คุณอึดอัดมันจะทำให้คุณรู้สึกโอ้ทะเลาะกันได้อะจริงๆ ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่ไหวคุณไม่สู้ก็ถอยออกห่าง อย่าคิดว่า มันเป็นเรื่องตลกหรือไม่น่าพูดนะมันคือเรื่องจริงที่ทุกคนสัมผัสได้เพราะว่าหลายคู่หลายนั้นก็ เรื่องแบบนี้ก็ที่ทำให้หย่าร้างกันไป มันมีเยอะนะทุกคน นะคะก็ลองเอาไปคิดดูแล้วกันเนาะก็ลองเอาไปคิดดูแล้วกัน แม่หนึ่งอยากจะ มาฝากไว้3ข้อ1โกหก โกหก 2เรื่องเงิน 3เรื่องบนเตียงเรื่องเซ็ก ก็ลองเอาไปคิดดูแล้วกันนะคะว่าสิ่งที่มีหนึ่งพูดมันจริงไหมหรือไม่จริงยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะคะด้านล่างยังไงก็วันนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะสั้นๆง่ายๆเข้าใจยากวันนี้สวัสดีค่ะ อ๋ออย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้หมามานูในท่านทำวิดีโอต่อๆไปด้วยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ